ที่จังหวัดตราดนะครับมีการลงไปที่โรงเรียนสำรวจเรื่องของสิ่งของที่อยู่ภายในกระเป๋านักเรียนว่าน้ำหนักมันมีเกินไหมมีมากไหมเมื่อถ้ามีเกินถ้านะครับถ้ามีเกินมันจะมีผลกับสุขภาพของนักเรียนยังไงเมื่อวานนะครับมีการลงไปที่โรงเรียนวัดคลองขลุดครับคุณผู้ชมโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็มีนักเรียนอยู่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย นะครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับภาคตะวันออกนะฮะลงไปดูเรื่องของการสำรวจกระเป๋านักเรียนนะครับที่นี่นะครับโรงเรียนวัดคลองขลุดตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองเนี่ยก็มีนักเรียนนะฮะมาเรียนตลอดนะครับหลังจากเปิดการเรียนการสอนออนไซต์แบบเต็มรูปแบบนะครับบางคนนะฮะถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับนี่เป็นสภาพกระเป๋านักเรียนนะครับที่นักเรียนใช้มาโรงเรียนแต่ว่าบางคนเนี่ยก็นำหนังสือใส่ไว้ในโต๊ะแบบนี้นะฮะเพราะว่าคือถ้าเรานึกถึงภาพสมัยก่อนนะครับเด็กนักเรียนชั้นประถมในต่างจังหวัดนะฮะการแบกหนังสือไปเรียนเนี่ยหนักนะฮะคุณผู้ชมแล้วยิ่งในสภาพปัจจุบันเด็กนักเรียนตัวค่อนข้างเล็กนะครับหลายคนก็มีปัญหาเหมือนกันเรื่องของการแบกนะครับคือติดตามการเรื่องของปัญหาการแบกหนังสือมาเรียนของนักเรียนที่กำลังเป็นประเด็นนาม่าในโลกสังคมออนไลน์นะครับครูประจำชั้นที่นั่นนะครับในฐานะหัวหน้างานวิชาการก็ให้ข้อมูลของนักเรียนนะครับตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เนี่ยที่เป็นนักเรียนที่ต้องนำหนังสือมาเรียนก็จะจัดการเรียนการสอนกันส่วนใหญ่นะครับส่วนประธานนักเรียนฮะเด็กชายพิรยุทธ์แสนสวัสดิ์นักเรียนชั้นป หก ก็บอกว่าวันหนึ่งจะเรียนอยู่ห้าวิชานะครับจะมีหนังสือเรียนแบบฝึกหัดบางวิชาก็มีสมุดวิชาภาษาไทยมีหนังสือเรียนสองเล่มและแบบฝึกทักษะหนึ่งเล่มนะครับแต่ครูจะแบ่งสอนจึงไม่ต้องนำหนังสือเรียนมาทั้งสองเล่มนะครับส่วนเล่มวิชาไหนที่ไม่มีการบ้านก็จะไม่นำหนังสือกลับจะเก็บไว้ใต้โต๊ะนะฮะบางวิชาที่เรียนสัปดาห์ละครั้งก็จะนำไว้ใต้โต๊ะเช่นกันน้องเขาก็บอกว่าได้นำหนังสือเรียนออกจากกระเป๋าสะพายมาชั่งนะครับให้ผู้สื่อข่าวดูนะครับพบว่ามีน้ำหนักรวมประมาณสัก สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับและเมื่อนำกระเป๋าสะพายมาชั่งรวมกันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสามกิโลกรัมนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข้อมูลผ่านโลกออนไลน์นะครับว่าเด็กนักเรียนบางคนเนี่ยสะพายกระเป๋าถึงห้ากิโลกรัมนะครับแล้วมันจะมีผลกับสุขภาพของนักเรียนอย่างไรหรือไม่นะครับส่วนกระเป๋านักเรียนของชั้นป หนึ่ง ปและป สอง นะครับส่วนใหญ่มีน้ำหนักค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมนะครับบางคนก็มีน้ำหนักถึงห้ากิโลกรัมนะครับภายในกระเป๋าประกอบไปด้วยหนังสือเรียนหนังสือแบบฝึกหัดสมุดขวดน้ำแก้วช้อนส้อมอุปกรณ์การเรียนนะครับซึ่งบางคนผู้ปกครองก็ไม่ได้จัดการตารางสอนมาให้นะครับทำให้น้ำหนักของกระเป๋าเนี่ยก็จะหนักนะครับแต่เมื่อวานช่วงเย็นๆนะครับหลังปรากฏเป็นข่าวออกไปเราตรวจสอบไปที่โรงเรียนนะครับปรากฏว่าข้อมูลตอนนี้ทั้งหมดนะครับก็ตรวจยังไม่พบว่ามีนักเรียนใช้กระเป๋าที่มีน้ำหนักเกินสำหรับการแบกมาโรงเรียนนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเพิ่ม นะครับเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นนะครับว่ามันจะมีผลกระทบกับสุขภาพของนักเรียนมากแค่ไหน แล้วในระยะยาวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ครับผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนิดนึงครับสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณหมอฮะจากกรณีเรื่องของกระเป๋านักเรียนที่แบกไปโรงเรียนแล้วน้ำหนักเกินในลักษณะนี้เท่าที่คุณหมอตรวจสอบมีมากน้อยแค่ไหนไหมครับในในพื้นที่ทั่วประเทศฮะ
ทางศูนย์วิจัยความปลอดภัยในเด็กเนี่ยก็เคยไป เก็บข้อมูลนะฮะเรื่องของน้ำหนักกระเป๋า
ครับ
ของเด็กนักเรียนนะฮะโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็ ไม่อยากให้เด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโตโดยเฉพาะยิ่งเด็กที่มีปัญหามากๆจะเป็นเด็กตั้งแต่ป หนึ่ง ขึ้นไปจนถึงประมาณสักป
อืม
สี่ ป ห้า แถวๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
เออเขาจะแบกน้ำหนักกระเป๋าเนี่ย ขึ้นหลังบ้างแบกสองบาบ้างหนึ่งบาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เออน้ำหนักที่เรา คิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดก็ไม่เกินประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักเฉลี่ยตามอายุของเขาอะนะฮะหมายว่าเออไม่ใช่ว่าเด็กอ้วนก็แบกได้เยอะนะ
ครับ
หมายถึงน้ำหนักเฉลี่ยตามอายุแล้วก็เออน้ำหนักที่แย่ที่สุดเลยนะก็คือน้ำหนักที่ประมาณร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวเฉลี่ยตามอายุนะฮะ
อืม
เอ่อในการวิจัยเนี่ยเราเอาเกณฑ์ตั้งอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบห้าของน้ำหนักตัวเฉลี่ยตามเกณฑ์อายุ แล้วก็ไปวัดดูก็ปรากฏว่าโอ้โหมากกว่าครึ่งหนึ่งของเด็กใน
โอ้
นักเรียนใน การเก็บข้อมูลในกรุงเทพมหานคร
อืม
เอ่อ ก็พบว่าแบกน้ำหนักเกินกว่าร้อยละสิบห้าของน้ำหนักเฉลี่ยตามเกณฑ์อายุของเขาอะนะฮะปหนึ่งก็เริ่มและ
อืม
ปสอง สามไปหนักสุดประมาณปสาม ปสี่
ครับ
หลังจากนั้นก็ถอยลงฮะพอปห้าปหกนักเรียนเริ่มปรับตัวเริ่มรู้รวมน้ำหนักตัวเขาก็เพิ่มมากขึ้นดูแต่จริงๆแล้วน้ำหนักกระเป๋าก็ก็ลดลงด้วยนะ
อืม คุณหมอฮะในเมืองกับต่างจังหวัดน้ำหนักกระเป๋าเท่าที่เคยเก็บข้อมูลมาอันนี้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนฮะ
อีกหลายหน่วยงานก็ไปเก็บข้อมูลนะฮะ
ครับอืม
ต่างจังหวัดเนี่ยเอ่อยิ่งยิ่งถ้าในเขตเมืองอะนะก็จะมีการ
ครับ
แบกกระเป๋านะที่มีน้ำหนักมากเขตชนบทก็มีบ้างนะฮะแต่ว่าอาจจะมีความอะไรอะใกล้ชิดยืดหยุ่นของคุณครูกับนักเรียน
ครับ
มากกว่าอะไรเงี้ยนะฮะมีการปรับชีวิตกันมากกว่าเนาะคือถ้าเป็นในเมืองความห่างเหินอย่างเงี้ยเอาใจใส่หรือว่าเอ่อเห็นเห็นว่ามันเป็นความจำเป็นของนักเรียนเนี้ยอันนี้อาจจะน้อยลงไง
ครับ ครับ
กลายเป็นเรื่องของกฎระเบียบการรักษาระเบียบรักษาความเรียบร้อยความสวยงามของ
ครับ
ห้องเรียนของอะไรไปคำนึงถึงสิ่งเหล่านั้นซะเยอะเลย
ครับ ครับ ข้อมูลที่มีการเก็บเนี่ยครับคุณหมอฮะคืออย่างในกระเป๋าเนี่ยเท่าที่ตรวจพบหรือว่าเก็บได้จากข้อมูลเนี่ยคือ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้จัดตารางเรียนหรือหรือว่ายังไงฮะน้ำหนักกระเป๋าถึงได้มากขนาดนั้น
ก็มีก็มีทั้งสองส่วน
อืม
ก็คือเป็นจริงๆอ่ะเป็นส่วนของเด็กเอง
ครับ
นะครอบครัวในการดูแลน่าจะพอจัดการได้
อืม
ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าเป็นการกำกับ
ครับ
ของโรงเรียนเองนะตัวหนังสือเล่มใหญ่
อืม
นะตาราง เอ่อสอนของโรงเรียนการไม่อนุญาต
ครับ
นะให้ วางของในโรงเรียนในในห้องเรียนใต้โต๊ะหรือว่าหลังห้องไม่มีการจัดตู้ล็อกเกอร์ไม่มีการจัดโต๊ะวางของส่วนรวมพวกนี้ก็จะก็จะมีผลนะ
ครับ
การ สอนนักเรียนให้จัดรวมทั้งครอบครัวช่วยด้วย อันนี้มีส่วนจะลดได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่า
อืม
จะให้สมบูรณ์แบบนะคุณครูต้องคำนึงถึง ตารางสอนงานที่มอบมอบหมายนะฮะรวมทั้งหนังสือที่แบบคาดหวังว่าจะต้องถูกหยิบมาใช้ในในแต่ละวัน
ครับ
นะอันนี้อันนี้ทางโรงเรียนต้องต้องช่วยจัดการด้วยแล้วก็ที่สำคัญผมคิดว่า เอ่อลักษณะการออกแบบห้องเรียนตู้เก็บของล็อกเกอร์โต๊ะพวกเนี้ย จะต้องแบบมันจะช่วยได้เยอะไง
ครับ
นะแต่เมื่อไหร่มีทัศนคติที่ว่าห้องเรียนต้องเรียบร้อยนักเรียน
อืม
ต้องมีเอ่อความรับผิดชอบในการเอาของกลับบ้านให้หมด
ครับ
เรียบหมดอะไรเงี้ยนะอันนี้ไอ้ถ้าถ้าคิดแบบนี้นี่มันก็ลำบาก
อืมเป็นไปได้ไหมครับว่าในอนาคตการออกแบบหนังสือเรียนหรือว่าแบบเรียนเนี่ยควรจะให้เล็กลงสำหรับเฉพาะส่วนนั้นๆหรือว่าเฉพาะเทอมนั้นๆนะครับคุณหมอฮะ
อันนี้มันทำได้อยู่แล้วถ้าเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะ
อืม ครับ
เพราะหลายที่ก็เปลี่ยนเป็นเอกสารเป็นใบๆไป
อืม
เนาะแต่ว่าพอเป็นใบๆรวมๆกันมันก็หนาแต่ส่วนนักเรียนเนี่ยคิดว่าถ้าถ้าตั้งเป้าหมายเหมือนกันนะครอบครัวกับทางโรงเรียนว่า
ครับ
เฮ้ยแบกกระเป๋าหนักนี่มีผลเสียต่อโครงสร้าง
อืม
นะการเจริญเติบโตของเด็กรวมทั้งก่อเกิดอาการเรื้อรัง
ครับ
นะคล้ายๆคนเล่นเกมอ่ะเออมันเป็นอาการของการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆซ้ำๆเรื้อรังนะการฉีกของกล้ามเนื้อการบาดเจ็บของเส้นเอ็น
อืม ครับ
ข้อต่อกระดูกเยื่อหุ้มข้ออะไรพวกเนี้ย
อืม
นะถ้าซ้ำๆกันไประยะยาวก็อาจจะส่งผล นะต่อการบาดเจ็บ เอ่อซ้ำๆแบบเล็กน้อยแบบซ้ำๆนะ
ครับ
อันนี้อันนี้ก็ไม่ดีใช่ไหมถ้าตั้งเป้าหมายเดียวกันนะฮะทางบ้านก็ช่วยสอนเด็กทางโรงเรียนก็ช่วยตรวจแต่ที่จะตรวจของไม่เอามาโรงเรียนกับตรวจน้ำหนักแทนใช่ไหมว่า
ครับ ครับ อืม
นักเรียนจัดกระเป๋าเรียบร้อยหรือเปล่าอันนี้ลักษณะกระเป๋าเองก็อาจจะเป็นตัวช่วยด้วยเช่นกันในการลดปัญหาการบาดเจ็บนะลักษณะกระเป๋าที่จะช่วยกระจายน้ำหนักของของออกไปนะเช่นกระเป๋าเอ่อมีหลายช่องมีช่องข้างด้วย
อืม ครับ
นะ ลักษณะนี้เป็นต้นนะการสอนการใช้กระเป๋าให้ถูกต้องเช่นกระเป๋าแบกหลังนะใช้บ่าสองบ่าอันนี้จะลดการบาดเจ็บมากกว่ากระเป๋าบ่าเดียวที่มีสายสะพายสายเดียวนะ
ครับ
แล้วก็ การมีสายคาดเอว นะคาดอกนะเพื่อเอากระเป๋าที่แบกหลังแนบอยู่กับพื้นหลังเนี่ยแผ่นหลังของเราเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยถ่ายน้ำหนักนะฮะไม่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะ
ครับ
เอ่อลักษณะกระเป๋าก้นกระเป๋าอะนะไม่ห้อยต่ำกว่าระดับเอวนะอันนี้ก็จะช่วยนะรักษาไอ้จุดศูนย์ถ่วงนะฮะทำให้เอ่อการอาการปวดหลังหรือการบาดเจ็บกล้ามเนื้อก็น้อยลงนะเพราะฉะนั้นการออกแบบกระเป๋านะอันนี้ก็มีส่วนช่วยด้วยนะบางโรงเรียนก็จะมีการบังคับนะกระเป๋าที่โรงเรียนจัดหาให้อย่างนี้เป็นต้นนะแต่ว่าถ้าอย่างไรน่าจะเป็นคำแนะนำถ้าเด็กต้องไปซื้อหาเองหรือว่าเอออะไรเนี่ยต้องน่าจะมีคำแนะนำที่ถูกวิธีที่ให้เด็กสามารถซื้อหากระเป๋าที่ดีได้
ครับ